มาจ้ามาจ้าได้เวลากินข้าวแล้วนะคะ ใครยังไม่ได้กินข้าวที่มากินข้าวกับพี่เล็กมา วันนี้พี่เล็กขยันเนาะวันนี้ วันนี้พี่เล็กแกงส้มแกงส้มปลาพรมกับ หน่อไม้วันนี้วันนี้ทำกับข้าวเองเลย แล้วก็ อ่าหมูโคนะบ้านพี่เล็กเรียกหมูโค ก็คือหมูต้มเค็มนั่นเอง คั่วให้น้ำแห้งๆเนาะแล้วก็เป็นหมูเค็ม กินคู่กับแกงส้ม ก็มีทีเด็ดด้วยมีสตอดองด้วยนะ นี่พี่เล็กก็ยำสตอดอง กินคู่กับแกงส้มอย่างนี้เข้ากันเลยค่ะ ก็เครื่องเคียงก็มีสตอแล้วก็มะเขือ อันนี้ก็ ยอดหน่อไม้นะยอดหน่อไม้ต้ม นี่ก็แตงโมแตงโมลูกเล็กๆก็พอดีเขาไปเก็บแตงโมแล้วก็บอกให้พี่สาวเอามาให้ด้วยแต่เอาแต่ลูกเล็กลูกใหญ่ไม่เอา <laughs> กินลูกเล็กอร่อยพี่เล็กว่าลูกเล็กอร่อยดี ไปกินกับข้าวนี่ข้าวสวยเสร็จ หุงเสร็จแล้วเพิ่งดีดเมื่อกี้ มาค่ะมากินด้วยกันนะคะ พร้อมแล้วพร้อมแล้วข้าวเช้าข้าวเที่ยงรอบเดียวกันอันนี้สตอดอง อันนี้ก็ทำเองนะเนี่ยนี่ก็ดองเอง หน่อไม้ก็ดองเองโอ้ขยันแท้เนาะ <laughs> ไม่นั่งเฉยๆว่างๆก็เลยทำไว้ ซื้อๆแล้วก็ดองไว้ หน่อไม้ก็พี่สาวก็เอามาให้ก็เลยดอง มามากินด้วยกันนะคะหมูต้มเค็มนี่ก็อร่อยนะปรุงเครื่องเรียบร้อยแล้ว นี่พี่เล็กก็ ปรุงชูรสแล้วก็ปรุงผงชูรสแล้วก็เกลือ ทุบกระเทียมใส่ แล้วคั่วให้แห้ง กินคู่กับข้าวสวยร้อนๆกับแกงส้มโอ้ยเข้ากันวันนี้กับข้าว มานะคะมากินด้วยกันนะคะโอเคค่ะพี่เล็กก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอตัวกินข้าวก่อนนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับชมคลิปของพี่เล็กขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ